เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ก็มาพบกันเช่นเดิม นะ ตามสไตล์ของเรืองชัย <laughs> ก็พบกันเป็นประจำนะ ทั้งที่ ศิลปะการพูด ไม่ค่อยเก่ง ใช้ภาษา อาจจะไม่สละสลวยเท่าไหร่ แต่ก็ อาศัยว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ อย่างมาก <laughs> ต้องใช้คำว่าอย่างมากนะ ก็พยายามนะพยายามอย่างยิ่งที่จะ มาพูดคุยกับญาติโยมทั้งหลาย ให้ได้ พบปะ ได้เจอกัน เหมือนอย่างกับเป็นมิตรในเรือนแล้วกันเนาะ <laughs> ถ้าหากว่าเปิดฟังอยู่ที่บ้านก็เป็นมิตรในเรือน ใช้เวลาไม่มากแต่ละคลิป 7-8 นาที 9 นาทีบ้างถ้าเพลินลืมดูเวลาที่หน้าจอโทรศัพท์ ทำไมต้องใช้วิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร อันนี้นี่ถ้าคนมีปัญญาดีนี่ มองทะลุปรุโปร่งเลยนะ แต่อย่างปัญญาอย่างอาตมานี่ก็เอาแค่พื้นๆก็แล้วกันนะ ว่าเราจะมีความเพียรอะไรบ้าง ก็อย่างเช่น ถ้านักเรียน ก็ต้อง หมั่น ทำการบ้านหมั่นไปโรงเรียนไม่ขาดโรงเรียน ขยันทำการบ้านทำแบบฝึกหัด ความยากเหล่านั้นก็จะ ไม่เป็นอุปสรรค ก็จะเข้าใจได้ดีทำข้อสอบได้ดีอย่างนี้นะ ก็คือ ต้องใช้ความเพียรต้องใช้ความพยายาม ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าอ๋อต้องไปแล้ว โรงเรียน เช้ายันจันทร์ยันศุกร์ต้องไปโรงเรียน แต่ถ้าหากว่าไปสักแต่ว่าไป ไม่มีจิตใจจดจ่อ ต่อวิชา ที่จะเรียน ก็ จะไม่เกิดผลประโยชน์อะไรถือว่าไม่ได้ใช้ความเพียร แต่ก็มีความพยายามไป <laughs> เพราะ มีกฎมีกติกาบังคับให้ต้องไป แต่ไปแล้ว ก็ยังดีกว่าไม่ไปเลย นะ ถึงจะ ไม่ได้มีความ มุ่งมั่นจดจ่อ ต่อวิชาที่เรียน แต่ก็ ยังดีกว่าไม่ไป เพราะในชั่วโมงหนึ่งที่เราเข้าไปในแต่ละรายวิชา เราก็จะต้องได้ยินผ่านหูบ้างละนะ ได้ยินผ่านหูบ้างละ ได้เห็นได้ ดูแบบฝึกหัดได้ดู คุณครูเขา เขียนบนแบล็คบอร์ด คือกระดานดำ ให้เราได้ ผ่านหูผ่านตา ถึงจะ ไม่เข้าใจได้ละเอียดนัก เพราะว่าเราจิตใจไม่จดจ่อ แต่ถ้าว่าจิตใจจดจ่อนี่เราก็จำนะวัยเด็กนี่เป็นกำลังวัยจำ จำได้อย่างดี เป็นความจำอย่างดีมาก แต่คราวนี้ อันนี้พูดถึงเรื่องการเรียน คราวนี้เรื่องการประกอบอาชีพการงาน เมื่อ เราประกอบอาชีพการงานใดๆก็แล้วแต่ ก็ต้องใช้ความเพียร นะ งานนั้นจึงจะออกมา สำเร็จรูป ผลอย่างดี ถ้าหากว่า ไม่มีความเพียรไม่มีความพยายาม เอาไม่ต้องอะไร เอาแค่ก่อพระทรายเงี้ยนะ บางคนนี่อุ้ยทำอย่างดีเลย ทรายอยู่แน่นตึ๊บ ค่อยๆทำค่อยๆ ก่อขึ้นมาค่อยๆก่อขึ้นมาอันเนี้ย คือเขาเรียกว่าใช้ความเพียรอยู่ บางคนก็ไม่ได้ใช้ความเพียรก็เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม เดี๋ยวยอดปลายก็ล้มหักแตกบ้างอะไรอย่างงี้นะ นี่คือ พื้นง่ายๆ คราวนี้ถ้าประกอบอาชีพการงาน ที่เราจะต้องทำเป็นกิจวัตรประจำวัน ก็ต้องใช้ความเพียรอย่างมากอีกอะนะ ถ้าไม่ใช้ความเพียรหรือ ใช้ความเพียรทำจนคุ้นเคยแล้ว มันก็จะ ออกมาโดยอัตโนมัตินะ ออกมาเป็น คือทำจนเคยชินคล่องแคล่วแล้ว มันก็ไม่ต้อง ถือว่าเป็นความเพียรแรกๆเนี่ยเราจะต้องใช้ความเพียร ใส่ใจ ใส่ใจพินิจพิจารณา แต่ถ้าหากว่าเราทำจนคล่องแคล่ว มีความชำนาญ เกิดทักษะใน การงานนั้นๆเราก็ไม่ต้อง เหมือนอย่างกับไม่ได้ใช้ความเพียรแต่ว่ามันเป็นไปโดยอัตโนมัติ มันเป็นออโต้ไปเลย นี่ใช้ออโต้เลยนะ <laughs> คือพอเหยียบคันเร่งปุ๊บมันก็จะเข้าเกียร์เองปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บส่งจาก1 2 3ไป4 5ได้เลย นั่นคือ ความชำนาญความทักษะเป็นออโต้ คราวนี้ถ้ามาพูดถึงเรื่องการปฏิบัติธรรม ก็ต้องใช้ความเพียรอย่างมากนะ การปฏิบัติธรรมการทำสมาธิเนี่ยต้องใช้ความเพียรอย่างมาก อย่างน้อย ความเมื่อย ความเมื่อยความปวด ของร่างกายเนี่ย นั่งเฉยๆเนี่ยเมื่อยปวด มากกว่าการทำงานนะ <laughs> คืออินทรีย์ยังไม่ทรงตัวยังไม่อยู่ตัว ถ้าใครเคยผ่านการปฏิบัติแล้วจะโอ้โห แม่ มากอย่างมากเลยล่ะ อาตมานี่เข้าใจเลยว่าเรื่อง การปฏิบัตินี่ต้องใช้ความเพียรอย่างมาก และยิ่งร่างกายไม่เอื้ออำนวยด้วยนะมีโรคกระดูก มี ปัญหากับร่างกายอย่างเงี้ย ก็จะยิ่งลำบากมากขึ้นไปอีก แต่เขาก็บอกว่าถ้าคนตั้งใจจะทำถ้าคนตั้งใจจะปฏิบัติ มันก็ไม่จำเป็นจะต้องนั่งอย่างเดียวก็ได้นั่งไม่ได้ก็ทำอย่างอื่น เดินเอา นอนก็ทำได้ แต่ท่าที่ดีที่เหมาะ ที่ พระพุทธองค์ทรงค้นคว้าโดยตัวเองเนี่ยทำมาทุกอย่างนะโยคะโยคีอะไรต่างๆ พระพุทธองค์ก็ทำมาหมดแล้วอ่ะ ก็สู้การ นั่งคูบัลลังก์คือนั่งขัดสมาธิไม่ได้ เป็นท่าที่สบายที่สุดเป็นท่าที่นั่ง ทำสมาธิได้สบายได้ดีที่สุดเลย นะเรื่องการคูบัลลังก์ ตอนนี้ก็8นาทีไปแล้วนะก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร ก็ยังไม่จบอีกนะเรื่องวิริเยนะทุกขมัจเจติอ้าว